ในเรื่องของยาเสพติดยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ค่ะได้ปิดล้อมตรวจค้นบ้านผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่หลบหนีการจับกุมในพื้นที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่แต่ไม่พบผู้ต้องหาอายัดทรัพย์สินตรวจสอบทั้งบ้านรถยนต์ทองรูปพรรณบัญชีธนาคารปปส.ภาค 5 ร่วมกับทหารและตำรวจสถานีตำรวจภูธรเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นำกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นพร้อมหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ระดับประเทศซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้จับกุมได้ยาบ้า 6 ล้านเม็ดและคดียาบ้า 12 ล้านเม็ดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และไอซ์กว่า 177 กิโลกรัมในพื้นที่จังหวัดลำปางโดยเจ้าหน้าที่ขยายผลและออกหมายจับผู้ต้องหา 7 คนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในหมู่บ้านแปกแซมและบ้านป่ากล้วยตำบลเปียงหลวงและบ้านปางวัวตำบลเมืองแหงซึ่งอยู่ติดแนวชายแดนในอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่แต่ไม่พบกลุ่มผู้ต้องหา
เจ้าหน้าที่นะครับได้ตรวจยึดบ้านพร้อมที่ดินรถยนต์กระบะ1คันพร้อมตรวจหลักฐาน DNA อายัดทองรูปพรรณและสมุดบัญชีธนาคารกว่า 10 เล่มครับไปตรวจสอบพร้อมสอบปากคำเครือญาติของผู้ต้องหาจำนวน 6 คนคาดว่าน่าจะไหวตัวนะครับหนีออกจากหมู่บ้านไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงนะครับเนื่องจากว่าเส้นทางเข้าถึงหมู่บ้านนั้นค่อนข้างจะลำบากทีเดียวละครับ